สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะผมวันนี้เราก็มาดู indicator กันนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วก็ OKX ครบจบในที่เดียว ซื้อคริปโตทำ DeFi Copy Trade เอ ไอ Bot Trading พี ทู พี ทดลองเทรดก็ได้ รองรับภาษาไทยเต็มรูปแบบ สมัครผ่านลิงก์ใต้คลิป รับสิทธิพิเศษและกิจกรรมมากมาย อย่าลืมไปสมัครกันไว้นะครับ สมัครตอนนี้นะครับผมแล้วฝากเงินอย่างน้อย ห้าสิบ ยู เอส ดี ที เราก็จะได้โบนัสเทรดอีก ห้า ยู เอส ดี ที นะครับผมก็สมัครกันเยอะๆนะครับผม วันนี้เรามาเจอ indicator ตัวหนึ่งที่ผมเนี่ยชอบมากนะครับผมผมแบบง่ายง่ายแบบง่ายสุดๆเลยนะครับผม ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับผมผมก็ลองทำอ่าลอง test ดูนะครับผมว่าได้กำไรอะไรยังไงหรือเปล่านะครับผมก็ปรากฏว่าเสียน้อยกว่านะครับผมเสียน้อยมากๆเลยนะครับผมก็เพียงแค่รอดูนั่นเองนะมันจะมีหลาย setting มากนะครับผมอย่างใช้เป็น scalping ได้อย่างใช้ swing trade ได้ day trade อะไรอย่างนี้ก็ได้หมดนะครับผมตัวนี้นะผมมันชื่อว่า Smooth Heikin Ashi นะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามารู้จัก Heikin Ashi ก่อนนะครับผมอันนี้คือเป็นกราฟแท่งเทียนธรรมดานะครับผมอันนี้เราจะเห็นว่าเป็นแท่งแบบแดงเขียวแดงเขียวอย่างเงี้ยอันนี้จะผันผวนตามกราฟที่มันราคาจริงนั่นเองนะครับผมซึ่ง เจ้าตัวของ Heikin Ashi เนี่ยมันจะเป็นกราฟอีกลักษณะหนึ่งนะครับผมซึ่งกราฟในลักษณะนี้นะครับผมก็จะสังเกตไหมครับผมว่าเวลามันขึ้นเนี่ยมันเขียวตลอด แล้วเวลามันลงอ่ะมันแดงตลอดนะครับผมไม่จะมีแบบมีการแทรกแบบน้อยอย่างเงี้ย น้อยมากนะครับผมเขาเรียกว่า market noise นั่นเองนะก็เหมาะสำหรับในการดูเทรนด์ต่างๆนะครับผมนะแล้วทีนี้นะครับไอ้สิ่งเนี้ยเราจะเอามาใช้คู่กันนั่นก็คือเป็น candle ธรรมดานะครับแล้วทีนี้เวลาเราเรียกเนี่ยเราก็จะเรียกว่า smooth Heikin Ashi นะครับผมนี่ smooth Heikin Ashi นะครับผมชื่อตามนี้เลยเนาะกดคลิกไปนะครับผมค่า default ของมันเนี่ยก็คือเป็น สิบทับสิบ นั่นเองเนาะวิธีใช้งานนะครับผมก็ง่ายๆนิดเดียวเลยนะครับผมเพียงแค่ว่าเราดูเจ้าตัวแท่งเทียนนะครับผมว่ามันอยู่ข้างบนหรือมันอยู่ข้างล่างก่อนนะ อ่าละมาดูอย่างเช่นตรงนี้นะครับผม time frame ตรงนี้ สิบห้า นาทีใช่ไหมอ่ามีการที่เรียกว่าจากด้านล่างนะครับผมเนี่ยด้านล่าง จิ้มมาเสร็จปุ๊บขึ้นสู่ด้านบนอ่ะขึ้นสู่ด้านบนเสร็จแล้วปุ๊บมีเขียวเขียวขึ้นตรงนี้ใช่ไหม เรายังไม่ซื้อตรงนี้นะครับผมเรายังไม่ซื้อตรงนี้นะเรารอขึ้นไปก่อนเสร็จปุ๊บมีการ pullback เกิดขึ้นก่อนนะครับผมก็คือช่วงนี้ พอมีช่วงนี้แดงเกิดขึ้นแล้วทีนี้มันยังเขียวอยู่ใช่ไหมเราก็ทำการ long ขึ้นไปแต่อันนี้คือสัญญาณนี่น่าจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าเราก็ลองเปลี่ยนสักประมาณสักสิบอ่าลองสิบดูนะครับผมสิบดูจะเห็นว่าอ่ะโอเคเราก็จะเห็นว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมีการ pullback เกิดขึ้นนะครับผมเราจะใช้จังหวะของการ pullback เนี่ย มาเป็นการกด long นั่นเองเนี่ยอย่างเช่นตรงนี้นะผม long position ใช่ป่ะพอขึ้นมาเสร็จแล้วปุ๊บตรงนี้นะผมอันนี้เราจะเห็นเอ่อสีเขียวตรงนี้ใช่ไหมนี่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 ตรงนี้คือการ pullback นะครับผม นี่ขึ้นมาปุ๊บ ขึ้นปุ๊บ มีเขียวตรงนี้ เขียว อ่า แดงตรงนี้ใช่ป่ะ แต่ Heikin Ashi ยังเขียวอยู่ เราก็ดูตรงนี้เลยนะครับผม อ่า โอเค มีระดับ engulfing ถ้าเกิดว่าเราเห็น engulfing ในระดับเขียวนะครับผม แล้วมีการแตะลงมา Heikin Ashi ด้วย เราก็จะเล่น long ตรงนี้นะครับผม ปุ๊บ เข้าไป low ตรงไหน low ตรงนี้นะครับผม อ่า low อยู่ข้างล่างใช่ไหมอันนี้ขึ้นไป หนึ่งจุดห้า ก็พอเนาะ อ่า หนึ่งจุดห้า เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะได้กำไรตรงนี้นั่นเองนะครับผม หรือใครที่อยากจะรอชัวร์นะครับผม รอมันเขียวก่อน เสร็จแล้วทีนี้มีการ pull back เกิดขึ้นตรงนี้ มีการแตะตรงนี้เกิดขึ้นนะผม แล้วไม่ก็มี อ่า ถ้าเกิดว่าแดงมาแตะใช่ป่ะ แล้วกลับมาเขียวตรงนี้ อ่า แสดงว่าตรงนี้เราก็จะสามารถกด long ได้นะครับผม แล้ว low เราก็ใช้ low เก่าตรงนี้ ถูกไหม แล้วเราก็ขึ้นไป หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า ยังไงก็ได้เนาะ ตรงเนี้ยมันเล่นสั้นก็ได้นะครับผม เห็นปะแต่ถ้าเกิดว่าเราจะเล่นแบบสวิงใช่ไหมเราก็ ยี่สิบ เราก็รอจังหวะนะครับผมที่มันจะมีการเปลี่ยนเทรนอย่างเช่นสมมุติ short ใช่ไหม short มาตรงนี้ขึ้นตึ๊บอ่ะเปลี่ยนผ่านตรงนี้อ่ะเป็นสีแดงเรียบร้อย pull back กลับแบบนี้นะครับผมก็คือเนี่ยมันมี pull back ปุ๊บอ่ะแรง อันนี้ pull back แรงใช่ไหมเราก็ลองตรงนี้ก็ได้เนาะโอเคปั๊บปั๊บตรงนี้จุ๊บอ่านี่ตรงนี้พอดีใช่ไหมกด low เก่า อันนี้ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า ได้ไหมได้นะครับผมเนี่ย easy เนาะหรือเราจะเปลี่ยนเป็น สิบ สิบ ก็ได้นะอ่ะเราก็จะเห็นตรงนี้นะผมว่าเอ๊ะมันเปลี่ยนสีสีเขียวสีแดงตรงนี้ปุ๊บอ่ะมีการ pull back ตรงนี้เกิดขึ้น เราก็ทำการ short ตรงนี้ใช่ป่ะแล้วเราอ่า low เก่าตรงนี้ หนึ่งจุดห้า อันนี้น่าจะคุ้มกว่าเนาะเออแบบ สิบ สิบ นะครับผมนี่ก็เห็นป่ะเห็นป่ะง่ายนิดเดียวนะครับผมอ่ะโอเค แล้วดูตัวอื่นดูตัวอื่นอ่ะสมมุติว่าถ้าเกิดว่ามันเป็น sideway ล่ะ อย่างเงี้ยเล่นได้ไหมคำตอบคือเล่นไม่ได้เนาะแล้วเราจะเอาอะไรมาเพิ่ม แล้วเราก็เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่ชื่อว่า Heikin Ashi อ่ะนี่ก็จะเขียนเป็นแบบนี้นะครับผม Heikin Ashi อาร์ เอส ไอ Oscillator ตัวนี้นะครับผมเราก็เข้ามาเสร็จปุ๊บกดเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับอ่ากดเปลี่ยนตรงนี้อ่ะสิบสอง สองแล้วก็สิบอ่ะคุ้นๆนะคุ้นๆอ่ะโอเค เราก็จะเห็นไอ้กราฟเนี่ยอยู่ข้างล่างนะครับผมถ้าเกิดว่านี่กรณีนี้นะครับ เราจะเห็นว่าไอ้ตรงข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นอ่า sideway กันไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ได้มีความชัดเจนอะไรที่เป็นเทรนด์นะครับผมขนาดเจ้าตัว Heikin Ashi ตัวนี้นะครับผมมันยังเป็นเขาเรียกว่าไง มันยังเอ๋อเลยนะครับผมคือถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้เราก็ทำการพักไว้ก่อนนะครับอ่ะจนกว่ามันจะเทรนแบบชัดเจนเนาะอ่ะพอเทรนชัดเจนเนี่ยอย่างนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วทีนี้มีการ pull back เกิดขึ้นนี่มีการอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราก็รอดูตรงนี้นะผมมีการแบบ อะไรอย่างเงี้ยอ่าเล็กๆน้อยๆอ่าอย่างเช่นมีการดึงขึ้นไปก่อนเสร็จปุ๊บแล้วมีการ ถูลงมาแล้วข้างล่างเนี่ยมันยังแดงอยู่เราก็ไม่เล่นนะครับเราจะเล่นประมาณนี้อ่าตรงนี้ใช่ไหมเห็นป่ะเขียวเสร็จปุ๊บขึ้นมา ตรงนี้นี่ ตรงนี้น่าสนใจตรงนี้ขึ้นมาเสร็จปุ๊บมีการ pull back ตรงนี้เป็นสีเขียวตรงนี้ เจ้าตัว Heikin Ashi ด้านล่างมันก็ยังเป็นเขียวอยู่ด้วยนะครับผมซึ่งมันสอดคล้องกันเราก็ทำการกด long ตรงนี้เนาะอ่ามีการ pull back เกิดขึ้นไอ้นี่ อ่าใช้ low เก่าตรงนี้ใช่ไหมโอเคเรียบร้อยเสร็จแล้ว อันนี้มัน นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่า ซื้อไปเรียบร้อยปุ๊บ หนึ่งจุดห้า อ่าขึ้นไป หนึ่งจุดห้า ตรงนี้ ปั๊บ เราก็ได้กำไรแล้วนะครับผมเห็นปะคือเราจะใช้จังหวะช่วงที่มันเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยเออขึ้นมาเหนือเส้นใช่ไหมถ้าเกิดว่า ด้าน short เราก็จะดูใต้เส้นแทนนะครับผมถ้าเกิดว่ามันใกล้ๆเคียงกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่เล่นเราก็จะรอจังหวะ pull back อย่างเช่นจังหวะตรงนี้นะครับผมจังหวะตรงนี้ นี่ตรงนี้เราก็ขึ้นมาเสร็จแล้วมีการ pull back ไม่ต่ำกว่าห้าสิบใช่ไหมเราก็เล่นได้นะครับผมอ่าอย่างเช่นตรงนี้ปุ๊บ low ตรงนี้ หนึ่งจุดห้า อ่าประมาณตรงนี้เรียบร้อยนะครับเนี่ยยังไงก็ได้เห็นไหม ชัดเจนเนาะโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวของอ่า Heikin Ashi นั่นเอง โอเคก็หวังว่าจะคงเข้าใจกันนะครับผมว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมชอบมากนะครับผมตัวนี้คือแบบโอ้ยผมใช้งานบ่อยแล้วรู้สึกว่ากำไรเนี่ยจะค่อนข้างบ่อยด้วยนะครับผมนะโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายขอให้ได้กำไรนะครับผมจุ๊บๆ